กับประเด็นของกระทรวงพาณิชย์นะคะได้มีการร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขค่ะในการ MOU ร่วมกันกับโครงการสุขกายสบายกระเป๋าค่ะเปิดราคายาประชาชนซื้อจากร้านยาภายนอกได้ซึ่งสิ่งนี้นะคะก็คาดการณ์ว่าจะช่วยลดค่าครองชีพได้ 30,000 บาทขออภัยค่ะ 30,000 ล้านบาทต่อปีนั่นเองค่ะโดยนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะนายกรัฐมนตรีค่ะได้มีการเป็นประธานสำหรับพิธีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ของโครงการสุขกายสบายกระเป๋านะคะระหว่างของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขค่ะรวมไปถึงสมาคมโรงพยาบาลเอกชนด้วยนะคะทางนี้ก็มีนางสุปจีสุธรรมพันธ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายพัฒนาพร้อมพัฒน์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายวรโชติสุคนขจรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะปลัดกระทรวงพาณิชย์อธิบดีกรมการค้าภายในอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนผู้แทนจากโรงพยาบาลและตัวแทนร้านขายยาทั่วประเทศเข้ามาร่วมสำหรับในงานครั้งนี้ด้วยนะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะกล่าวว่าสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะเพื่อเป็นสักขีพยานในการขับเคลื่อนด้านเศรษฐกิจและสาธารณสุขครั้งสำคัญของประเทศไทยเราเลยถือเป็นการปรับเปลี่ยนแนวทางการให้บริการทางการแพทย์ครั้งยิ่งใหญ่ซึ่งทางรัฐบาลนะคะก็ได้ให้ความสำคัญกับงานด้านสาธารณสุขของประเทศอยู่แล้วที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของประชาชนค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะโรงพยาบาลรัฐก็มีผู้ป่วยไปรอรับการรักษาจำนวนมากเลยทีเดียวในขณะที่การไปใช้บริการที่โรงพยาบาลเอกชนค่ะก็มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงทั้งในส่วนของค่ายาค่าเวชภัณฑ์นะคะซึ่งทางรัฐบาลก็มีนโยบาย Quick Big Win นั่นเองค่ะที่ต้องการลดค่าครองชีพของประชาชนในทุกมิติเลยนะคะจึงได้มีการมอบให้ทางกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงสาธารณสุขค่ะหาแนวทางสำหรับการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายตรงนี้ในส่วนของด้านการรักษาพยาบาลโดยได้รับความร่วมมือนะคะจากภาคเอกชนโดยเฉพาะสมาคมโรงพยาบาลเอกชนค่ะในการขับเคลื่อนนโยบายนี้ร่วมกันนั่นเองสำหรับโครงการสุขกายสบายกระเป๋าที่ว่านะคะก็เป็นหนึ่งใน Quick Big Win ที่เน้นการกระตุ้นสั้นได้ผลระยะยาวนะคะรวมไปถึงมีการกระจายตัวด้วยโดยให้โรงพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการเปิดเผยถึงรายการยาราคายาค่ะเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้รับบริการที่โรงพยาบาลเอกชนนั่นเองได้มีข้อมูลที่ชัดเจนนะคะนำไปพิจารณาได้สามารถตัดสินใจเลือกซื้อยาในโรงพยาบาลหรือร้านขายยานอกโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการก็ได้นะถือว่าเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชนสามารถช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ป่วยได้ด้วยค่ะทั้งนี้นะคะในภาพรวมก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสให้ประชาชนสามารถเข้าถึงโรงพยาบาลเอกชนเพิ่มขึ้นด้วยลดความแออัดในโรงพยาบาลภาครัฐค่ะก็มี4หน่วยงานที่มาร่วมกันใน โครงการดังกล่าวนะคะก็คือในส่วนของกรมการค้าภายในกรมสนับสนุนบริการสุขภาพสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะสมาคมโรงพยาบาลเอกชนที่มีการร่วมกันลงนาม MOU ด้วยกันค่ะโดยจะเป็นสิ่งที่ช่วยผลักดันให้เกิดความร่วมมือในการแสดงรายละเอียดในส่วนของใบสั่งยาของโรงพยาบาลเอกชนอย่างถูกต้องและครบถ้วนด้วยนั่นเองค่ะทางนี้ก็ต้องแสดงรายการยาข้อบ่งใช้ยาและราคานะคะเพื่อเป็นการให้ผู้รับบริการมีข้อมูลสำหรับการตัดสินใจเพียงพอว่าจะเลือกซื้อยาในโรงพยาบาลเอกชนหรือจะนำใบสั่งยาไปซื้อที่ร้านขายยานอกโรงพยาบาลก็ได้นะคะก็ประชาชนก็มีสิทธิ์เลือกนะคะในส่วนตรงนี้ซึ่งขณะนี้นะคะก็มีโรงพยาบาลเอกชนค่ะสมัครใจนำมาเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า300แห่งด้วยกันค่ะและมีร้านขายยานะคะมากกว่า 3,400 แห่งลงทะเบียนกับทางอย.เรียบร้อยแล้วและมีตราสัญลักษณ์นะคะของโครงการเตรียมพร้อมที่จะให้บริการแก่ประชาชนแล้วด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะประชาชนก็ยังสามารถรับบริการผ่านช่องทางของเภสัชกรรมทางไกลหรือ telepharmacy ได้นะคะที่มีการขึ้นทะเบียนกับสภาเภสัชกรรมได้ด้วยนอกจากนี้แล้วนะคะก็สามารถไปติดต่อกันได้ในแอปพลิเคชันนะคะสามารถเข้าไปถึงตัวผู้ป่วยเข้าถึงได้นะคะเข้าถึงในส่วนของยานะคะให้คำปรึกษาต่างๆนะคะการดูแลจากเภสัชกรได้สะดวกยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะโดยไม่ต้องเดินทางไปที่ร้านยาโดยตรงซึ่งบริการนี้นะคะก็ครอบคลุมตั้งแต่การให้คำปรึกษาการตรวจสอบใบสั่งยาการติดตามการใช้ยาและการอนุมัติการจ่ายยานั่นเอง และสำหรับในส่วนของโรงพยาบาลเอกชนค่ะจากสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนะคะที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการแล้วมากกว่า300แห่งค่ะเป็นโรงพยาบาลในเครือ BDMS นะคะโรงพยาบาลธนบุรีเครือบางประกอบปิยเวชค่ะเครือรามคำแหงวิภารามเครือจุฬารัตน์นะคะเครือนวมินทร์เครือสินแพทย์ค่ะโรงพยาบาลหัวเฉียวโรงพยาบาลวิภาวดีค่ะโรงพยาบาลบีแคร์นะคะนโยบายนี้ก็จะทำให้ประชาชนนะคะคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะได้รับความเป็นธรรมด้านในเรื่องของราคาและมั่นใจได้นะคะว่าได้รับการซื้อยาจากร้านขายยาที่มีคุณภาพมีมาตรฐานนะคะช่วยให้ประชาชนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพที่คุ้มค่าและก็ลดภาระค่าครองชีพได้จริงด้วยในส่วนตรงนี้ซึ่งสิ่งนี้นะคะก็คาดว่าจะช่วยประชาชนในส่วนของค่าครองชีพได้ไม่น้อยกว่า 30,000 ล้านบาทต่อปีนะคะแล้วก็ยังเป็นการพัฒนาการยกระดับการบริการสาธารณสุขให้มีประสิทธิภาพด้วยนั่นเองค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะสำหรับในส่วนของทุกภาคส่วนค่ะก็มีการมาร่วมการสนับสนุนโครงการสุขกายสบายกระเป๋านะคะและก็ทำให้เกิดการเซ็น MOU ร่วมกันตรงนี้ขึ้นค่ะโดยรัฐบาลก็เชื่อมั่นว่าความร่วมมือระหว่างภาครัฐนะคะสมาคมโรงพยาบาลเอกชนในครั้งนี้ค่ะจะทำให้การสาธารณสุขของประเทศเป็นการให้บริการที่เข้าถึงคนไทยทุกคนแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับชาวต่างชาตินะคะรวมไปถึงนักลงทุนซึ่งเป็นการยกระดับการพัฒนาสุขภาพนะคะและอุตสาหกรรมทางการแพทย์ให้ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นในส่วนของโครงการสุขกายสบายกระเป๋านะคะถือเป็นหนึ่งในน นโยบาย Quick Big Win นะคะ ที่ต้องการลดในส่วนของค่าครองชีพของประชาชนในทุกมิติของทางรัฐบาลนั่นเอง ครั้งนี้ก็เป็นในส่วนของความร่วมมือของทางกระทรวงพาณิชย์ และก็กระทรวงสาธารณสุข รวมไปถึงโรงพยาบาลเอกชนด้วยนะคะ ที่มีการมาทำ MOU ร่วมกันนะคะ โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ นายอนุทิน ชาญวีรกูล เป็นประธานในการทำ MOU ร่วมกันในครั้งนี้นั่นเองค่ะ ก็เป็นโครงการที่ดีๆ อีกแล้วนะคะสำหรับในส่วนของด้านสุขภาพนะ จริงๆ แล้วในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็มีโครงการ 30 บาท รักษาทุกที่อยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็จะมีในส่วนของตรงนี้โครงการสุขกายสบายกระเป๋านะคะ เพิ่มขึ้นมาในช่วงนี้นะคะ ในส่วนของนโยบาย Quick Big Win นั่นเองค่ะ ที่ถ้าเราได้สังเกตนะคะ การที่เรานะคะไปโรงพยาบาลเอกชน ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็จะกลัวเป็นอย่างมากเลยในการต้องไปเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ เนื่องจากว่าในบางครั้งแล้วนะคะ เราคือไปรักษาแต่เราไม่สามารถทราบราคากันได้นะคะ ก็จะมีบิลออกมาเลยนะ บางทีก็ช็อกเหมือนกันว่าราคาโรงพยาบาลเอกชนคือขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย แต่ในครั้งนี้โครงการสุขกายสบายกระเป๋าในครั้งนี้ก็สามารถเช็คราคาได้นะ ถ้าคุณผู้ฟังนะคะ หรือประชาชนไม่โอเคกับราคาก็สามารถที่จะไม่ตัดสินใจที่จะชำระได้นะคะ หรือว่าการนำใบเสร็จตรงนั้นบิลตรงนั้นนะคะนำตัวยานะไปซื้อข้างนอกนะ สามารถรู้ราคาได้ก่อนที่จะตัดสินใจจ่ายเงินลงไปนั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งประโยชน์สำหรับประชาชนในยุคนี้นะคะ